ยังไม่เสกคาถาแน่เลยอะ
อ๋อ ต้องเสกคาถาก่อน โอ้มันลึกกึกกึยมิกซี่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มยักษ์กัน เป็นกล่องสุ่มที่แม่สั่งมานะคะ แต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไร เรามาแกะกันนะคะ
มีอะไรนะ
แต่กล่องใหญ่มากเลยอะ ซึบ
ไม่บอกหรอกให้รู้เอาเองดีกว่า
โอ้ย โอเค ตัดเสร็จแล้วในกล่องให้ ให้ทุกคนดูก่อนนะว่ามีอะไรแต่เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็นนะทุกคนให้ดูก่อน มันคืออะไรอะ คืออะไรบอกด้วย
ทุกคนก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
โอ้ เออ
มันคืออะไร
มันเป็นยังไง ชิ้นแรกที่เราหยิบขึ้นมาเราจะสุ่มนะคะ มันคือ ติดเพชรแคร์แบร์เหรอ ว้าว อันนี้เป็นฟันชายน่ารักอ่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน ทุกคนอันนี้เป็นกรัมปี น่ารักมาก ตักเพชรยังไง แต่มีสาม มันจะเป็นให้เรียงแคร์แบร์ตามรูปเขาจะมีการ์ดแบบนี้มาให้แล้วก็เรียงตามรูปน่าเล่นมากเลยวางไว้ตรงนี้ และชิ้นสุดท้ายของเราคืออะไร Magic Mixie เหรอคืออะไรอ่ะเนื่องจากวันนี้เราไม่มีโต๊ะแต่เรามีกล่องใหญ่บิ๊กเบิ้ม
อ๋อใช้กล่องนี้เลยเหรออ้าว
ใช่
คว่ำเล
อ่ะอย่างนี้เลย
ย
นี่คือสิ่งที่เราจะมาแกะกันนะคะ
เล่นได้จริงวะคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เรามาแกะกัน
Magic Mixing เลยอะ
ใช่
แต่ทำไมมันกล่องเล็กจังเลยอะคะ
สิ่ง ที่ทุกคนรอคอยมันคืออะไร
มันเป็นย่อส่วนเหรอคะ
อุ๊ยมันเป็นหม้อเหมือนเหมือน Magic Mixie ของจริงเลย
ทำไมหม้อมันจิ๋ว็จัง
แต่ว่ามันเล กแล้วก็มันเป็นซุ้มเหมือนอันใหญ่ที่เขาเพิ่งมาใหม่แล้วก็มีคาถาให้ข้างในหนึ่งอันนะคะทุกคน
ใช้ได้จริงเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่ามันเล็กมากเลยมีคู่มือไหมไม่มีอะ
มีคู่มือไหมคะ ไหนดูข้างๆกล่องมีอะไรเขียนไหมคะ
ข้างๆของมีแต่อันนี้เอง
ไม่มีอีกเหรอคะ
ไม่มีเลยแต่ว่าเรามาแกะพลาสติกที่ห่อก่อนดีกว่า
อ่า
เห็นข้างในว่าเป็นอะไรฟ้าๆอะไรสักอย่าง
นั่นน่ะสิคะ <coughs> เห็นในรูปไม่รู้เลยอะว่ามันเล็กแค่นี้อะ
ต้องแกะออกมาปะ
อ่ะแล้วมันมีอันนั้นไว้ทำไมคาถาทำไมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันให้ใส่เงี้ยเหรอ
หมุนไหมหมุนได้ปะ
โอ้มันลึกกึกกุยมิกซี่จงออกมาจงออกมาจงออกมาไปตรงนี้อีกทีไหม
หุยเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเป็นอย่างนี้อะ เอออ้ายขึ้นมาได้ไงอะ
ได้แล้วเมื่อกี้ที่เราเสกคาถานั้นไปมันได้แล้ว
อ่าตัวอะไรเอ่ยอ่ะเปิดยังไงเนี่ยเอ้ย
อ่าแล้ว
ดึงออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรตัวอะไรตัวอะไรอุ้ยน่ารักนะมันเป็นหมายังไงก็ไม่รู้ น่ารักนะมันเป็นเออสีฟ้าฟ้าน่ารักอ๋อก็คือจริงเขากดอย่างนี้
ใช่ไหม
ใช่
ก็สามารถเอากลับไปเล่นได้อีกนะ
แล้ว เอาอย่างนี้ไงเดี๋ยวนะ
กดลงไปใหม่ <laughs> ขอขอแบบเมื่อกี้อีกรอบค่ะ
ก็ได้นะ แล้วก็เราก็ปิดไป โอ้เจ๋งน่ารักมาก ไหนลองใส่ไปสิ
เอาอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่ สิ่งที่เรารอคอย
ปึ้ง <laughs> แล้วเดี๋ยวอันที่ติดเพชรอันนี้เราค่อยมาทำในคลิปต่อไป
คลิปหน้า
กับของเล่นอันนั้นยังไงนะคะ เดี๋ยวมารอดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ
โอเค ได้จ้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Grace Bubblegum ด้วยนะคะ บ๊ายบาย